อันนี้เป็นข้อแนะนำการเรียนรู้นะครับ โดยใช้เว็บไซต์ PanmaneeCNC นะครับ เข้าที่เว็บไซต์ PanmaneeCNC ดอท คอม นะครับไม่จำเป็นต้อง log on นะครับ แล้วก็ไป search ตรงข้างบนเลยนะครับ ด้วยคำคำว่า ArtCam นะฮะ ในนี้นะครับ keyword ของ ArtCam จะขึ้นมาหมดแล้วตั้งแต่ดอกกัดนะครับ ลักษณะของดอกนะครับ การสอนต่างๆนะฮะ โอเค
ค่ะว่าไงเอ่ย
แนะนำให้ เริ่มต้นนะครับ นะฮะ มือใหม่เลย การใช้โปรแกรม ArtCam สำหรับมือใหม่นะฮะ
สีฟ้าอะไรเต็ง
เอาทีละ part นะครับ ในละ part จะเป็นวิดีโอนะครับ
จ้า
อ่ารบกวนนั่งดูวิดีโอตามนี้นะครับ อันนี้ถึงขั้นสูงเลยนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยนะฮะ ข้อมูลที่บอกเอ่อเกี่ยวกับการกัดงาน การใช้ โปรแกรมหรือการแก้ปัญหานะครับ ใน ในเว็บไซต์จะมีข้อมูลแทบจะทั้งหมดนะครับ รวมถึงข้อมูลอื่นที่น่าสนใจนะครับ หากติดขัดอะไรก็ inbox มาครับ